ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TractorBOYz นะครับ อยู่คนเดียวแล้วขออนุญาตถอดแมสดีกว่า อาจจะยาก เวลาแบบว่ามีใครมาใกล้ๆก็ค่อยใส่แมสละกัน วันนี้นะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นี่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 ที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนะครับนั่นก็คือ KUBATA รุ่นใหม่ของเขานะครับซึ่งเป็น MU Series นั่นก็คือ KUBATA M เอ้ยซึ่งเป็น M Series ตัวใหม่ที่ เรียกว่าโอ้โหรุ่น M ของเขาเนี่ยครองประเทศไทยขายอยู่ในไทยมานานตั้งไอ้พวกM8540 กับ M9540 น่ะขายมานานละทีนี้ได้เวลาที่เขาจะเปลี่ยนโฉมเหมือนที่ผมเคยบอกเมื่อ คลิปตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตอนปี 2020 ใช่ไหมแต่ไม่ใช่เว้ยเขาเปลี่ยนตอนปี 2022 อ่ะก็ตัวเลขสวยเหมือนกันแล้วรอบนี้เขามาเปลี่ยนเป็นรุ่น M นะครับ 9808 นะครับ M เขาจะมีอยู่ 3 ตัวนั่นคือมี 7508 8808 แล้วก็ 9808 ซึ่งด้านหลังของผมเป็นคันแรกของประเทศไทยที่ติดตู้แอร์นะฮะ คันนี้เป็นของลูกค้านะฮะของ ASB บ้านโป่งนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็มาให้เฮียแกติดตู้แอร์ผมก็เลยเออเฮียผมอยากเห็นรถคันนี้ว่ะผมก็เลย มาที่บ้านโป่งนะครับ KKB บ้านโป่งนะครับหรือ ASB บ้านโป่งนั่นเองที่ผลิตตู้เก๋งตู้แอร์นะครับท่านใดสนใจก็ไปติดต่อได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นนะฮะสำหรับเฮียสุดหล่อของผมเฮียอนันต์นั่นเองนะครับนั่นเจ้าของเลยนะเบอร์เจ้าของตรงเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ASB ตู้แอร์นะฮะบ้านโป่งครับคลิปนี้มีสปอนเซอร์นะฮะก็ขอบคุณด้วยนะครับก็สำหรับ Quick Leasing นะครับท่านใดสนใจสินเชื่อเงินด่วนเงินทันใจนะครับไปที่ Quick Leasing ได้ครับมีสาขากว่า 150 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับท่านใดแบบว่ากำลังแบบว่าหาเงินหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องการเงินหมุนเงินด่วนนะครับที่มีเล่มทะเบียนรถไถนะครับท่านก็เข้าไปได้เลยเดินไปที่ Quick Leasing ได้เลยครับมี 150 สาขาทั่วประเทศนะครับเงินด่วนสบายใจไป Quick Leasing นะครับแล้วก็มี Line แอดด้วยนะ @quickleasing ครับอย่าลืมเติมแอดไปด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับ Quick Leasing นั่นเองจ้ะ เอาตรงคันนี้ก็ 98 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นแบบเดิมนะ 3 รุ่นของเขาที่มันมีบอกนั่นก็คือ 75 ก็คือ 75 แรงม้าแบบไม่มีเทอร์โบ แล้วก็เป็น 88 กับ 98 จะเป็นรุ่นที่มีเทอร์โบ ราคาก็เปิดตัวมาแล้วนะครับ คันนี้อยู่ 1,379,000 บาท ราคาก็ไม่ได้แพงขึ้นกว่าเดิมมากกับตัว 9540 แต่ว่าได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่ 3 ตัวนะฮะ เป็น 98 แรงนั่นเองนะครับ ขนาดตัวรถ ที่เขาบอกนะ น้ำหนักตัวรถมันจะเยอะขึ้น น้ำหนักตัวรถเยอะขึ้น รูปทรงของตัวรถก็ดีครับ แต่ว่าผมชอบ ตัวที่มันเป็นตัวญี่ปุ่นมากกว่า แต่เรื่องของน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำมาได้ดีขึ้นนะครับ น้ำหนักของเขาทำมาอยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ แต่ว่าเขาโชว์ว่าของเขาน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะผมมาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักเขามันจะเริ่มต้นที่3ตัน240นะครับ ก็ถ้าเป็นตัว 88 88 ก็จะเป็น 3 ตัน 350 ถ้าเป็น 98 ก็เพิ่มเป็น 3 ตัน 450 มันก็เพิ่มตามน้ำหนักของเวทถ่วงล้อนั่นเองเพราะว่าถ้าเป็นตัว 75 มันไม่มีเวทถ่วงล้อให้แต่ถ้าเป็น 9ถ้าเป็น 88 มันจะมีเวทถ่วงล้อหลังให้คู่นึงถ้าเวทตัวเนี้ยถ้า 98 ก็มีเวทล้อหลังให้ 2 ลูกนั่นก็คือการเพิ่มน้ำหนักของตัวรถไปให้มันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับถ้าน้ำหนักโดยพื้นฐานมันก็จะอยู่ประมาณตัว 75 นะคือ 3 ตัน 250 อ่ะผมเดินไปใกล้ๆให้ก็ได้ ไม่ร้อนก็ได้วะ <laughs> มาพูดถึงขนาดตัวรถของทั้ง 3 รุ่นนะอันนี้มองเป็นภาพ 3 รุ่นนั้นก่อนดีกว่าขนาดตัวรถเท่ากัน ทุกอย่างเพราะมัน body เดียวกันมันต่างกันแค่อย่างเดียวคือเทอร์โบนั่นเองที่มันไม่เหมือนดังนั้นตัดมันไปรถคันนี้ดังนั้นขนาดตัวรถเท่ากันต่างแค่เทอร์โบอย่างเดียวราคาก็ต่างกันด้วยสิ่งที่ว่ามันเปลี่ยนวงการสุดๆของรถ Tractor KUBATA นะครับของรถ KUBATA ที่มันทำให้วงการของประเทศไทยมันเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด นั่นก็คือเรื่องของกรองอากาศนั่นเองที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับกรองอากาศมานานแล้วว่ามันสมควรที่จะไม่มีกรองอากาศแบบเปียกได้แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์ยิ่งมันทันสมัยเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยระบบกรองอากาศมันต้องเป็นแบบที่มันละเอียดมากยิ่งขึ้นและให้อากาศที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นกรองหยาบกรองอากาศแบบเปียกคือกรองอากาศแบบหยาบนั่นเองมันกรองอากาศได้ไม่สะอาดเท่ากรองแบบ แห้งหรือแบบ กระดาษอ่ะมันไม่เท่าแต่ลูกคูโบต้ารุ่นนี้คือก้าวผ่านจากที่ทำเป็นกรอง2ชั้นแบบลูกกลมๆอ่ะแต่เขาก้าว ที่จะข้ามมาเป็นกรองแบบ power core มาดูกันกรอง power core เป็นไงที่เปิดแม่งดีว่ะ คือคนดีไซน์แม่งเจ๋งนะ ผมว่าเขาทำมาเจ๋งนะคนดีไซน์ต้องยอมรับความจริงเขาทำมาตอบโจทย์คนไทยว่ะ ฮะ มา เนี่ยครับ ให้เห็นกันไปเลยจะ โอ้แม่งเหรอ อยากจะชมเขาเหมือนกันนะ ไอเราทำจอห์นเดียอยู่แล้วก็แอบแบบว่าชมเขาว่าเขาทำมาดี ว่าระบบของการถอดอุปกรณ์เสียบอุปกรณ์เนี่ยเขา ออกแบบมาได้ดีดูดิมันง่ายมากเลย ว่ะเฮ้ย เจ๋งว่ะอ่ะต้องเลี้ยวล้อหน่อยนึงนะถ้าอยากจะเปิดได้กว้างๆนี่ครับ กรองอากาศแบบ power core นั่นเองนะฮะ เอามาดู power core นะ นี่เห็นไหม อ่ะชื่อกรองอากาศแบบ power core เดี๋ยวนะนี่ อันนี้ชื่อกรองอากาศแบบ power core นะครับ ซึ่ง เหงื่อผมแตกหมดแล้วเนี่ย เอาตรงๆเมืองนอกใช้กรองแบบนี้มาเยอะมากแล้วกรองใช้กรองแบบนี้มานานมากๆแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าประเทศไทยอ่ะก็มีนะในรถรุ่นของ New Holland Messi หรือว่า John Deere เนี่ยเขาก็มีมา แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ ได้รับความนิยมเพราะกรองอากาศประเภทนี้มันจะแพงขึ้น มาก มันจะแพงกว่ากรองอากาศปกติค่อนข้างสูง แต่พอ KUBATA เอามาทำเนี่ยรับรองได้ว่ากรองอากาศประเภทนี้เดี๋ยวมันจะราคามันจะ drop ลงทำให้ผู้ใช้เข้าถึงง่ายขึ้นกรองอากาศแบบ power core เนี่ยมันมีถ้าเป็นของจอห์นเดียร์มันจะเป็นกรองแบบเป่าตัวเองด้วยนะ เป็นแบบทำความสะอาดตัวเอง ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันมีเทคโนโลยีทำความสะอาดตัวเองหรือเปล่า แต่ว่าทาง KUBATA เขาไม่ได้ยิงเรื่องนี้มา ขออนุญาตถอดได้ไหม อย่าดีกว่า ผมไม่ขอถอดแล้วกันนะ เพราะว่าของเขา เพราะมันเป็นรถใหม่เขาอะผมขอถอดแค่นี้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่ามันคือกรองอากาศแบบ power core นะ มันคือกรองอากาศแบบเนี้ย เห็นนะ เห็นด้านล่างไหมครับ เห็นไหม ตัวนี้คือจุดดูดอากาศออกนะครับ จุดดูดอากาศเข้าพูดผิด จุดดูดอากาศเข้านะครับ ก็มีตัว เป่าฝุ่นออก เฮ้ยน่าจะมีว่ะ น่าจะเป็นตัวเป่าฝุ่นออกคือตัวนี้ อาจจะใช่นะ เดาล้วนๆ นี่คือนะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมถือว่าผมชม KUBATA เลย ผมชมมากๆด้วย เพราะว่าผมอยากให้ มันเปลี่ยนได้แล้วอะกรองอากาศมันไม่สมควรที่จะมีกรองเปียกในรถ Tractor รุ่นใหม่ๆ สังเกตได้เลยว่ารถรุ่นใหม่ๆของเมืองนอกเขาจะไม่มีกรองเปียกแล้วนะฮะ นี่คือจุดเด่นของ KUBATA ที่เขาทำออกมา ได้ดี คลิปนี้อยากจะมาโชว์แค่นี้แหละ อยากจะออกมาทำแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวเลยว่าเพราะว่า KUBATA เขาทำได้ดี อันนี้ต้องยอมรับจุดนี้ว่า ถ้าเขาเปลี่ยนรับรองได้เลยว่าค่ายอื่นแม่งเปลี่ยนตามแน่นอน ถ้าตรงๆค่ายอื่นเขาก็เปลี่ยนมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้รับความนิยมและมันราคาค่อนข้างสูง แค่นั้นเองนะฮะโอ้คลิปนี้ยาวนะเนี่ย9 นาทีแล้วมาดูรอบคันเดินมาดูรอบคันของตัวรถ คันนี้ถังน้ำมันเปลี่ยน จุดอีกจุดหนึ่งที่ตอนที่ผมทำรถแบรนด์อื่นๆนะลูกค้าจะชอบบ่นเวลาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้กันโอ้ยเดี๋ยวโดนทางปาล์มแทงเดี๋ยวโดนนั่นนี่ก้อนหินโดนตอเนี่ยแทงแต่ถ้าเนี่ยถ้าคุณห่อหุ้มกรอบนี้เมื่อไหร่นะ มันจะดีขึ้นเยอะมันจะดีขึ้นเยอะดีขึ้นแยะเลยเนี่ยหุ้ม แต่ที่KUBATAเขาทำมาตั้งแต่โรงงานแล้วที่หุ้มเกาะอย่างเงี้ยก็คือดีครับก็มีลูกค้าอีกหลายคนโอ้ยถังพลาสติกมันจะทนเหรอคือถังพลาสติกมันดีอย่างคือมันถังมันไม่เป็นสนิมแล้วมันไม่เกิดการอุดตันในตัวของ ถังน้ำมัน อันเนี้ยเป็นจุดดีของถังพลาสติก นะฮะคือก็อยากให้เปลี่ยนกันว่ามันไม่ต้องเป็นถังเหล็กหรอก ถังพลาสติกเนี่ยดีแล้วแต่มันก็ต้องมาหุ้มด้วยเหล็กต่อใช่ไหมก็อาจจะงงๆและย้อนแย้งหน่อยKUBATAยังใช้คานหน้าระบบแบบเพลาตั้งอยู่นะฮะไม่ได้เปลี่ยนผมคิดว่าแล้วผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นคานตัวเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนคาน น่าจะเป็นคานตัวเดิมของเขานะฮะก็มีเวทถ่วงหน้าให้นะครับเป็น อุปกรณ์ต่อพ่วงของKUBATAเองนะครับเป็นของตาช้างนะครับรับประกัน6 เดือนนะฮะหรือ500 ชั่วโมงนะครับ เป็น FD 220นะครับก็น่าจะเป็น220 เซนติเมตรเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับเป็น 3,800 ซีซีเหมือนเดิมนะครับกรองเครื่องตัวเดิมกรองโซล่าตัวเดิมกรองดักน้ำตัวเดิม ผมว่าก็เครื่องเดิมนั่นแหละเอาง่ายๆก็เครื่องเดิมแหละเพียงแต่ว่าบิดแรงม้าขึ้นมาหน่อย ให้มันมีกำลังเยอะครับ อยู่ระบบ maintenance KUBATA จะเริ่ม maintenance ตอนชั่วโมงที่ 50 นะครับ แล้วก็ไป 200 แล้วก็ไป 500 เลยอ่ะ 50 แล้วก็ไป 500 นะ ทุกๆ 500 ชั่วโมงจะเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ข้อดีของเขาอีกอันหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาโอเคนะเขากับ B7 นะ แต่ยี่ห้ออื่น B เอ้ยกับ B20 นะ แต่ยี่ห้ออื่น B20 ไม่ได้ บอกแล้วจอห์นเดียก็ไป 20 ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้สิผมก็ยี่ห้ออื่น B20 ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ นี่ จุดหนึ่ง M Series คันที่ 29 นะครับ of the world อันนี้เป็นคันที่ 29 ของโลก แต่คันนี้เป็นตู้แอร์คันแรกของโลกนะครับ คันนี้นะฮะ ของใครไม่รู้ แต่ผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยถามเฮียเอาว่า อันนี้ของใคร ชื่อใคร เกียร์ ไปดูเกียร์กันดีกว่า 12 นาทีแล้ว ช่างมัน โอ้โห เฮียทำดีว่ะ อ่ะ ดูเกียร์นะครับ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบ 12 แล้วนะ 12 หน้า 12 หลังนะครับ เต่ากระต่ายอยู่นี่ครับ คันเต่ากระต่ายหายไปไหนไม่รู้ น่าจะโดนตัดออก น่าจะเป็นเพราะอะไรสักอย่าง อ่ะ นี่ 12 เต่ากระต่าย แล้วก็คูณ 2 เข้าไปนะครับ เป็น 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง ห้องโดยสารก็ใหญ่โตครับ ใหญ่โตดี เขามีพนักพิงให้พนักพิงตัวใบมีดด้านหน้าจะอยู่ตรงตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น รู้สึกว่ามันง่ายขึ้น อ่ะ ใบมีดด้านหน้าดูตำแหน่งมันดีขึ้น ง่ายขึ้นนะครับ ถือว่าดี ออกมาดี ตำแหน่งการนั่งของรถ ดี อ่ะ มาดูข้างหลัง น่าจะจบที่ข้างหลังแล้วแหละ ถ้า 98 จะมี SCV valve จะมีวาล์ว copper hydraulic เพิ่มนะครับ ให้อีกเพิ่มอีก 1 จุด ตัวนี้ใบมีด ตัวนี้ก็เป็น copper ที่เห็นตัวเมื่อกี้นะครับ เป็นกระบอกไฮดรอลิกที่ ไม่ใช่แกนใหญ่นะ ก็แกนไม่ใหญ่มาก แกนเล็กนะครับ แกนเล็ก แกนเล็ก ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ตอนแรกผมนึกว่าแกนใหญ่ นอกนั้นข้างท้ายเนี่ย ก็เหมือน ก็แทบจะเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่ สรุปดีกว่า ดูเหงื่อผมดิ ร้อนจริง ไม่มีแดด แดดบางๆ แต่ว่ามันอบอ้าว ก็มาสรุปกันนะครับสำหรับKUBATAตัวใหม่เนี่ย คือผมให้เต็ม 10 กับกรองอากาศมากๆ เพราะผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมาใช้กรองแบบ power core มานานแล้ว ผมเลยให้เต็ม 10 ในด้านของการออกแบบดีไซน์ก็สวยระดับหนึ่ง แต่ผมชอบหน้าญี่ปุ่นมาเสียดายนะนึกว่าเขาจะเอาหน้าญี่ปุ่นมาขาย ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะเรื่องกำลังยังไม่เคยลองก็ตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวโอมจะไปลองที่นัดกันต่อไปเดี๋ยวประมาณกลางๆเดือนหน้าหรือปลายๆเดือนหน้าครับเราจะมีนัดลอง test กันนะครับกับโอมหรืออาจจะเป็นโอมคนเดียวก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีขอบคุณด้วยสำหรับผู้ให้การสนับสนุนคลิปนี้นะครับสำหรับ Quick Leasing นะจ๊ะใครกำลังหาเงินทุนหมุนเวียนนะครับมีเล่มทะเบียนรถของ Tractor ของท่านนะครับถือเล่มทะเบียน Tractor ของท่านไปที่ Quick Leasing ซึ่งมีกว่า 150 สาขาทั่วประเทศนะครับเงินด่วนสบายใจไป Quick Leasing นะครับสนใจสอบถามได้นะครับที่ Line แอดนะครับ @quickleasing นะฮะอย่าลืมเติมแอดกันด้วยแล้วกันครับสำหรับ Quick Leasing นั่นเองนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเฮียอนันต์ครับ ASB บ้านโป่งนะครับที่รับติดตั้งตู้แอร์นะเก๋งแอร์ทุกรถทุกแบรนด์ทุกแบบนะครับก็ฝากกันด้วยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TractorBOYz ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปก่อนสำหรับ M9808 นะครับไปจ้า